สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องธรรมชาติต่างแดนนะคะ สองพันยี่สิบ ค่ะ มื้อนี้ยายสิมาเห็ดสะออนนะพี่น้อง ยายบ่เคยกินจักเที่ยละเห็ดอันเนี้ย สิเก็บไปกินคุณสากับสิดาแต่ว่า ถามเพื่อนๆเพื่อนแล้วว่าเพิ่นว่ากินได้มันแก่แล้วหมู่บ้านยังบ่ทันแก่เลย แก่ไวแท้ สะออนบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ สิตั้งให้เมืองเด้อ นี่ค่ะยึดตรงจอดรถเลยนี่จอดรถมาก็มาเอาเลยค่ะ โอ้ นี่บ่งาม เข้ามาเมืองค่ะเด้อ เอาไปเนี่ยผัวสิด่าเด้เนี่ย มันแก่แล้วเด้อเนี่ยฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะ เอาไปผัวสิหายบ่เนี่ย มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะเด้อ ขึ้นก็ขึ้นบ่อายบ่นี่โพด เฮาหาเลือกแต่ดอกงามๆมันมาค่ะเด้อ นี่แก่แล้ว เมื่อวานนี่อ่อนๆฝนตกโอ้ยเสียดายเด้ ฝนตกหมดคืนเลยค่ะแก่เลย โอ้ย แก่แล้ว ปีนี้คาดว่าเห็ดจะเยอะ โอ้ยฝนตกมันไง ฝนตกใส่ว่าพี่น้องเอ้ย คือสิ เอาไปลองกินจักสี่ห้าต้นก่อนนะ เขาว่ามันกินได้อีหลีนะคะเห็ดถั่วบ้านเฮาเพิ่นว่า แต่ว่า โอ้ยยายสิกล้ากินบ่ ยายบ่เคยกินมันงามอีหลีเลยค่ะปานดอกไม้เลย โอ้ยสะอ่อนเนาะ บ่เคยเห็นเลยค่ะ แต่มาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วเห็ดนี่บ่เคยเห็นขึ้นเลย เคยเห็นแต่ในเฟซหมู่เพิ่นว่ามันกินได้ หมู่ว่ามันแซ่บคักโอ้ยบางดอกนี่ หมู่เพิ่นว่ามันแซ่บคักเฮาสิกล้ากินบ่ โอ้ดอกนี่งามขนาดเลยค่ะเนี่ย เป่งๆเลยป๊อดงามคักแท้ เอาไปลองมันก่อนนะ ไปลองโอ้ยดอกนี้ก็งามงามใหญ่คักอ่อนๆอยู่ค่ะเนี่ย ป๊อด หมู่บ้านนี่ยายมาเหยียบเลยนะ นี่ห้อยยายมามาสังเกตนี่ หมู่บ้านนี่ อันนี้ก็เน่า อันนี้กำลังสิเกิดขึ้นเนี่ย เอาไปเนี่ยผัวมันสิด่าเด้เนี่ย มันเห็นแต่ว่ากินไปทั่วทีบหลายแดนหลาย มันสิตายน่ะ ผัวว่า แต่ว่าผู้ใดก็ว่าเพิ่นกินเพิ่นกินได้อยู่หรอกค่ะเพิ่นว่าเพิ่นกินได้อยู่เพราะว่าเพิ่นกินกันทุกปี แต่ว่าเราบ่เคยพ้อเราบ่เคยเห็นไงค่ะเราก็เลยบ่มั่นใจว่า เราสิกล้ากินบ่ เอองามงามอ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่อนๆเราจะเก็บกล้าเก็บไปไหม อุ้ยงามคักแท้ ว่าแม่นดอกไม้พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ยยายบ่กล้ากินดอกนี่ยายบ่กล้ากินดอกพี่น้องยายบ่ไปดอกเอ้อมันเกิดอยู่นี่ซะเนาะเสียวคือกันค่ะบ่เคยกินบ่เคยกินก็บ่เอาละมันเป็นดอกไม้มึงเพื่อนมึงพี่น้องเอ้ยสะออนนำบ่เอาไปผัวก็สิฮ้ายนะย้านเมียตายแม่นหยังดอก นี่ค่ะป่าป่านั่นเห็ดเผิ้งหวานยายหม้องจอดรถเลยค่ะจอดอยู่หม้องจอดรถเลยเนี่ยจอดรถไว้ก็เก็บเอาเลยเห็ดหลายค่ะตรงนี้มันยังทันเกิดกำลังสิเกิดอยู่หมู่บ้านเขามาเบิ่งหมู่บ้านนี่เขามาเบิ่งเกิดอยู่ได้สองสามดอกอาทิตย์หน้านี่คาดว่าน่าจะเยอะนี่ค่ะบ่ต้องย่างไกลเลยค่ะรถมาจอดไว้เราก็เก็บเลยค่ะเนี่ยเก็บเราก็นี่เต็มเลยค่ะเนี่ยในเต็มเต็มทีละกระตาสองกระตากลับบ้านบ่ต้องย่างให้มันเมื่อยเลยค่ะวงจอดรถโอ้ไปก่อนเด้อเฮ็ดเอ้ยสะออนเด้ปลาเป็นปลาอิหยังงามคักบ่กล้าเก็บพี่น้องย้านผัวด่าผัวมันสิฮ้ายว่าเป็นป่าดอกไม้จ้าสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกดติดตามใหม่นะคะนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเขาว่าถ้ามันข้างๆมันสิมีเห็ดเห็ดเดียเห็ดดำจักมันอยู่ทางใดล่ะเห็ดดำบ่เคยบ่เคยเก็บเขตบ้านยายบ่มีค่ะอันนี้มันอยู่วงโอ้สะออนเนาะ